มาถึงข่าวดีบ้านฉันวันนี้นะครับเรามีแท็กซี่หนึ่งคันที่ทุกคนเรียกว่าแท็กซี่เทวดาเรื่องราวจะเป็นยังไงไปชมกันเลยครับ
ครับ อืม
และที่บอกว่าเป็นแท็กซี่เทวดาก็เพราะว่าแท็กซี่คันนี้ติดข้อความเต็มรถไปหมดเลยแหละค่ะ และข้อความที่ว่าก็คือการที่ให้ทั้งผู้ป่วยแม่ชีพระสงฆ์หรือใครก็ตามที่อยากได้รับการช่วยเหลือนั่งฟรีค่ะ และโชเฟอร์ใจดีท่านนี้เขาก็มีชื่อว่าลุงตีพระประแดง อะไรที่ทำให้เขาใจดีแบบนี้ เราไปพูดคุยกับลุงตีกันเลยค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ตีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่เลยแท็กซี่ใจบุญของเราพี่ตีพระประแดง
อ่า โอ้โหเรียกว่าลุงแท็กซี่เทวดา
ใช่
ทำไมอย่างนั้นทำไมใจดีจังเลยพี่
มันเริ่มมาจากครอบครัวเราก่อน
ครับ
สมัยก่อนผมก็ขับแท็กซี่เป็นกะแต่ที่ว่าวันนั้นน้องผมป่วยเป็นเส้นสมองตีบ
อืม
อืม
แล้ววันนั้นก็มีแท็กซี่ที่ผ่านหน้าบ้านเขาไม่รับ
เพราะ
อ๋อ
เพราะ
ว่า
สไตล์เดิมไง
ส่งรถเหรอ
แก๊สหมดส่งรถ
อ๋อ
อ่า
ใช่ไหมแล้วเราก็ไปเรียกไอ้ตอนชั่วโมงที่เขาจะส่งรถ สามสี่ คันได้
ไม่จอดรับเลยเหรอ
ไม่จอดเลย
แล้วก็ผมก็เลยโทรเรียกพวกผมมารับน้องผม
อืม
นะครับเรามีเพื่อนนะ
อ๋อ ครับ
อืม
ก็เลยพาน้องไปที่โรงพยาบาล
อืม
ก็หมอเขายิงมาว่าถ้าคุณมาเร็วกว่านี้น้องคุณคงจะ ไม่เป็นแบบนี้คือเส้นสมองตีบอัมพาตครึ่งตัวแล้วก็ตั้งแต่วันนั้นถึงวันนี้เป็นอะไรที่
อ้าวเหรอ
ต้องเริ่มทำกับตัวเองแล้ว
ตั้งเป้าหมายว่าหลังจากนี้เราจะรับส่งผู้ป่วย ฟรีเลยใช่ไหมฮะไปส่งโรงพยาบาลฟรีส่งจุดหมายปลายทางฟรีเลย
ครับ
มีใครบ้างที่รับครับที่พี่ตีบอกไม่ต้องไม่เสียเงินเลยขึ้นมาเลย
ก็น้องผมเป็นอัมพฤกษ์ผมก็รับอัมพฤกษ์ก่อนเลย
อ่า
อ่า
อัมพฤกษ์ตอนแรก
อ่า
ผู้ป่วยอัมพฤกษ์
อ่า
อัมพฤกษ์อัมพาตอืม
อัมพาตคนแก่ติดเตียงมะเร็งคีโมฟอกไตแม่ชีพระสงฆ์เชิญนั่ง
แม่ชีพาสงฆ์เชิญนั่งฟรีครับ
ฟรีครับอ่า
อืมโห
นี่ก็
หมูเด้งด้วยเหรอครับหมูเด้งก็ขึ้นฟรี
หมูเด้งมันเป็นอะไรที่มันดังเราก็กักกระแสหมู
อ๋อเกาะกระแสมาด้วย
อ๋อ
อ่าใช่ไหม
แม่ชีกับพระสงฆ์ล่ะครับ
เพราะอย่าลืมนะว่าเราคือคนพุทธ
ครับ
อืม
นะครับแล้วถามว่าเราได้อะไรมั่งอ่ะเราได้เยอะนะเราส่งพระ เขามาให้พรเราในรถ
อ่า
คุณมีไหม รถคุณมีไหมให้คุณขับคุณก็ไม่เจอหรอก
ครับ
อ่าแล้วอย่างคนท้องอะไรอย่างเงี้ยครับ
ได้ใช่ไหมคะ
ให้
คนพิการ
ให้หมด
ให้
โอ้
เพราะว่าไงคนท้องเนี่ยอย่าลืมว่า แม่เราอะ
ครับ
กว่าจะอุ้มท้องเราได้ไม่มีคนท้องไปเดินเที่ยวหรอกนะเขาก็จะไปโรงพยาบาลแล้ว
อืม
แล้วพี่มีลูกค้าตรงไหนผมถามจริงๆ
ก็พาไป คนที่ที่เราเขียนไปเนี่ย
ครับ
เขาไม่ได้เดินมาทุกวันหรอก
อืม
อ๋อ
ถูก
ได้ข่าวว่านอกจากไปส่งถึงที่แล้วบางทียังต้องมีการอุ้มขึ้นไปด้วย
ถูกต้องครับ
คืออะไรครับ
เพราะเขาเดินไม่ได้อะ
ผู้ป่วยติดเตียงอย่างนี้เหรอฮะ
นั่งฟรีแล้วก็บริการอุ้มส่งถึงห้องด้วย
ก็คิดว่าเขาเป็นญาติเราแล้วกัน
โอ
ก็ช่วยมาขนาดนี้แล้วก็ช่วยถึง
้
อืม
ที่สุดก็แล้วกัน
สิ่งที่ผมผมจำได้เลยวันที่ผมอุ้มผู้โดยสารขึ้นแฟลตอะแฟลตตำรวจ
ครับ
อืม
เรายังบอกเขาลุงทำไมไม่อยู่ชั้นหนึ่งอะ
อ่ะ
นี่อยู่ชั้นอะไรฮะ
ชั้นห้าชั้นห้าชั้นห้า
โอ้โห
แล้วแฟลตตำรวจเขามีลิฟต์เหรอ
มีแต่บันไดใช่ไหม
เชื่อไหมผมอุ้มขึ้นไปชั้นห้า
ครับ
ผมก็จะตายก่อนเขาอะไรคือ
เข้าใจเลย
โอ้
แล้วทุกวันเนี้ยสิ่งที่ผมช่วยคนน่ะ ช่วยจนเขาตาย
อืม
โอ้
ส่งจนตายไปข้างอ่ะ
อันนี้คือ
หมายถึงเป็น
ยังไงฮะไหนเล่าให้ฟังหน่อย
เป็นลูกค้าประจำเหรอคะ
ก็ลูกค้าประจำก็รับ
ครับ
ค่ะ
ส่งเป็นประจำนี่แหละ
ค่ะ
ส่งจนมาวันหนึ่ง เหลือแต่คนเหลือแต่ลูกเขาคนเดียว
เขาป่วยอะไรครับลุง
เป็นมะเร็ง
อ๋อ
การช่วยเหลือของลุงตีทำมานานมากๆแล้วละค่ะ และทำแบบไม่มีวันหยุดด้วยนะคะ ซึ่งการช่วยเหลือแบบนี้นอกจากจะให้คนขึ้นฟรีแล้ว ยังมีน้ำใจในรูปแบบอื่นๆ ที่ขนมาเต็มคันรถแท็กซี่คันนี้เตรียมไว้เพื่อผู้โดยสารค่ะ
แล้วเห็นบอกว่าเทศกาลมีแจกของให้คนขึ้นรถมาด้วยอีก
ถูกต้อง
ยังไงบ้างครับ
วันเด็ก ซื้อของเล่นมาห้อยเต็มรถเลย เรามีขนมแจกของผมเป็นกระป๋องเลยครับเป็นพวกหมู
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
กล้วยอบน้ำผึ้งนะครับ
โอ้น่ากิน
ข้าวหลามช็อต
ข้าวหลาม
อ๋อข้าวหลามช็อตแล้วด้วย
มา เราให้เขาอะเราไม่ได้ขาดทุนหรอก
อ๋อ
ยิ่งให้ยิ่งได้
นี่แนวคิดดี
แล้วพี่ติทำมานานกี่ปีแล้วคะแบบนี้
สิบหกปี
เหรอ
แล้วพี่ติเคยเหนื่อยเคยท้อบ้างไหมคะ
เหนื่อยนักก็พักก่อน
ค่ะ
ครับ
อืม
ผมขับรถแล้วแรงบันดาลใจมาจากไหนรู้ไหม
ค่ะ
ไอ้ตรงที่ผมผ่าตัดนิ้วนั่นแหละ
อืม
เออคุณผู้ชมอาจจะยังไม่เห็นคือเท้าเท้าของพี่
อ่าผม โดนตัด
ทำไม
ตีเขา
เป็นเบา
ถึงโดนตัด
ตัด
หวานเป็นเบาหวานแล้วเสร็จแล้วปุ๊บอะไรแถมมารู้ไหม
อะไรฮะ
แพนิคผมนอนไม่ได้
ผวาอย่างนี้เหรอ
กลัว ใครเป็นแพนิคเขาจะรู้เอาวิกฤตตัวเนี้ยให้เป็นโอกาสไหนๆใช่ไหม
อืม ครับ อืม
ทำงานซะเลย
ออกไปขับรถดิ
อ๋
เออ
เออ
อ
แล้วคุณมีเพื่อนคุยนี่
เออ
อ๋อ
เออ
ใช่ป่ะ
ไอ้ที่ตัดไปกระทบกับการขับรถไหม
ก็ตอนแรกก็ดูตัวเองแบบไม่ได้ขับรถเนี่ย
ครับ
มันเหมือนกับคนที่แบบไม่มีประโยชน์อะไร
โอ้
หายใจทิ้งไปวันๆแต่เมื่อเราเข้าไปอยู่ตรงหลังพวงมาลัยปุ๊บอะสิ่งที่เรียกว่า
ครับ
คำว่าแท็กซี่เทวดา
อืม
มันมีพลัง
อืม
อ๋อเป็นกำลังใจให้เรา
ใช่แล้วผมไม่เคยอายกับสิ่งที่ผมทำด้วย
ไม่มีอะไรต้องอายเลย
อืม ใช่
ใช่แล้วเราถามว่าวันนี้คนที่ดูรายการคุณอยู่เนี่ยถ้าจะทำเหมือนผมก็เชิญได้
ครับ
นะครับดีซะอีกมันเป็นอะไร signature signature
อืม signature นะ
แปลว่าอะไรนะ
มันมันมัน
<laughs> เป็นเอกลักษณ์ส่วนตัว
เป็นเอกลักษณ์
เออ
แล้วค่าใช้จ่ายอะไรเอ่ยทั้งหมดก็คือยังพออยู่สำหรับที่รับคนที่ไม่ได้ฟรีใช่ไหมครับ
ตรงนั้นเลยครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งคุณเห็นรถผมบางครั้งคุณสแกนเงินขึ้นขึ้นรถผมไปเลยอ่ะ
ฮะ
ผมก็เดินมองใครสแกนก็ไม่รู้แล้วเงินมัน
อ๋อเหรอ
อืม
เด้งเข้ามาเองแต่ถามว่าเงินพวกนี้เราก็กินแค่ข้าวราดแกง
อืม ครับ
ไม่ใช่ว่าเราจะกินเยอะเราก็ส่งต่อให้กับ สังคมไป
ตัวพี่ตีเองต้องดูแลใครบ้างฮะ
อ๋อดูแลแม่ครับแม่ผมเป็นโรคไตนะครับผมมีหน้าที่ส่งเงินให้กับแม่ผมแล้วก็น้องผมเป็นอัมพฤกษ์แม่ก็ดูแลน้องนะครับ
อืม ครับ ครับ
เราไม่รู้หรอกว่า เราจะไปวันไหนแต่เราทำกับสิ่งที่เราอยากจะทำให้เต็มที่ก็พอความสุขมันไม่ใช่ว่ามันจะเดินมาหาเรา
อืม
แต่เราต้องขับรถไปหามันเอง
อืม
อ๋อ เราถึงจะเจอความสุข
แล้วนั่นแหละเราจะเจอเออใช่เจอความสุข
ครับ
นะครับ
ใครอยากจะช่วยพี่ตีถ้าเกิดดวงโคจรให้มาขับผ่าน
เออ
หรือไปเจอเขานั่งหลับชาร์จรถ
สแกนได้เลย
แล้วแต่ถ้าคุณมีกำลังและคุณอยากจะช่วยให้ผู้ชายคนนี้ทำสิ่งดีๆต่อไปสำหรับคนยากไร้คน
อืม ครับ
ค่ะ
ที่เดือดร้อนมากกว่าพวกเราเชิญเลย
อืม ครับ
แล้วต้องขอบคุณพี่ตีมากๆนะคะที่มาแชร์สิ่งดีๆแล้วก็ความสุขให้คุณผู้ชมแบบนี้นะคะ
ขอบคุณนะคร
ครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่
พี่ตี๋พระประแดงครับ
ับขอบคุณครับ
น่าชื่นชมลุงตีแท็กซี่เทวดาคนนี้จริงๆเลยนะคะ ที่อย่างน้อยวันนี้ทำให้พวกเราอุ่นใจว่ายังมีคนดีๆที่พร้อมจะส่งต่อน้ำใจให้คนอื่นๆ แบ่งปันความสุขในสังคมแบบนี้ค่ะ